วันนี้พามาดูนะคะเคสระหว่างที่เขาเรียกว่ามา
อะฮะ
follow up นะคะสามเดือนแล้ว
ใช่ค่ะเป็นบรรยากาศเนาะ ใช่ค่ะสามเดือนแล้วหลังจากที่เขาเรียกว่าตัดถุงไขมันใต้ตาไปคุณหมอพูดคุยปกติได้เลยค่ะ
โอเค เรียบร้อยดีแผลเนี่ยอ่าใช้เวลาประมาณสักหกเดือนนะคะกว่ามันจะจางกว่ามันจะที่สนิท
อะฮะ อะฮะ ค่ะ
ระหว่างนี้อาจจะมีตึงๆรั้งๆนิดหน่อยถ้ามันตึงๆมากให้นวดอย่างนี้
อ๋อ นวดก็อย่างเงี้ยค่ะ
อ่านวดยืดอย่างนี้เท่านั้นเองแล้วก็รอเวลา
ค่ะ อะฮะ อะฮะ
ก็เท่าที่ดูก็คือดีขึ้นเยอะตัวถุงก็โอเคดีละแล้วก็ตัวร่องกระดูกที่มันเคยอันเนี้ยก็ดูตื้นขึ้นอืม
อะฮะค่ะ อะฮะค่ะ
ดูดูโอเคอืมเรียบร้อยดีค่ะเออ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
คุณหมอคะหนูขอถามเพิ่มเติมนิดนึงว่าจริงๆแล้วการตัดถุงไขมันใต้ตาแล้วก็อย่างเคสเนี้ยค่ะเคสของพี่พึ่งเนี่ยค่ะแล้วก็มีการเรียงไขมันใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเกี่ยวช่วยอะไรเกี่ยวกับช่วงร่องกระดูกช่วงอะไรบ้างคะคุณหมอ
อ่าปกติเวลาถุงใต้ตาที่มันดูชัดอะค่ะบางทีมันก็จะประกอบด้วยตัวถุงตรงเนี้ยที่มันตุ่ยขึ้นมา
ค่ะ
กับบางคนร่องตรงเนี้ยมันชัดเยอะนิดนึงมันก็จะทำให้ความที่ไม่ตุ๋ยมากมันจะดูตุ๋ยมากถ้าร่องมันลึกทีนี้การ
ค่ะ
อืม
ทำเราก็คือลดความตุ๋ยของตัวไขมันตรงเนี้ยแล้วก็เอาไขมันตรงเนี้ยแทนที่จะทิ้งไปอย่างเดียวก็เอามาเติมร่องตรงเนี้ยเพื่อให้ร่องตรงเนี้ยมันดู
อืม
อืม
ตื้นขึ้นมันจะทำให้หน้ามันดูเรียบขึ้น คือถ้าเราดูจริงๆเนี่ยอย่างเคสเนี้ยเออคือตัวกระกระดูกโหนกแก้มเขาอะจะค่อนข้างตื้นนิดนึงอ่ะอันเนี้ยเราก็จะเอาไขมันมาเติมตัวกระดูกโหนกแก้มให้ดูมันพุ่งขึ้นมานิดนึงอืม
ค่ะ อื ม
ค่ะทำให้ร่องมันดูชัดน้อยลง
ถือว่าทำทีเดียวได้ถึงสองอย่างเลยเลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ค่ะ อ่าค่ะ
อืมโอเคค่ะแล้วพี่พึ่งเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็โอเคขึ้นค่ะจากที่มีร่องตรงนี้แล้วดูน่าจะโทรมอะค่ะตอนนี้ก็คือกระชับขึ้นดีขึ้นน่ะค่ะ
อืม
แต่ก็ยังมีตึงๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งคุณหมอคะจะเออเขาเรียกว่ารู้สึกแบบว่า complete เลยอะไรเงี้ยสักประมาณกี่เดือนคะคุณหมอ
ก็หกเดือนนะคะกว่ากว่าแผลจะหายจริงแต่ว่าพวกนี้แผลบางทีถ้าเห็นเป็นเส้นอาจจะต้องรอหกเดือนปีนึงมันถึงจะจางแผลตาล่างส่วนใหญ่เป็นแผลที่ค่อนข้างดีหน่อยเขาบางไม่ค่อยเป็นแผลเป็นชัดเออบางคนนี่แบบ
อืม อืม
ไม่ไม่บอกนี่ไม่รู้ว่าเคยทำมาก่อนค่ะอืมแต่ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งใช่ค่ะ
ถือว่าต้องใช้เวลาใช่ไหมคะซึ่งจะเห็นผลจริงๆอ่ะก็คือเอาจริงๆคือจะเริ่มเห็นผลประมาณสักเดือนหนึ่งถึงสามเดือนอะเริ่มเห็นผลแล้วว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าสักประมาณ complete จริงๆก็คือสักหกเดือนหนึ่งปีก็แล้วแต่บุคคล
อ่าใช่ค่ะกว่าแผลมันจะหายหมดค่ะ
ค่ะแล้วพี่พึ่งมีอะไรสอบถามคุณหมอเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีแล้วค่ะโอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขออนุญาตไปพูดคุยกันข้างนอกต่อ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะมีไปข้างนอกสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน อ๋อ ค่ะค่ะ
อืม
นะคะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
นะ โอเคค่ะทุกคนอย่าเพิ่งออกไปไหนนะคะแอดมินขออนุญาตไปย้ายสถานที่สักแป๊บหนึ่งนะคะเพราะว่าในห้องปรึกษาคุณหมอเนี่ยเดี๋ยวมีลูกค้าเคสต่อๆไปนะคะปรึกษาต่อจะบอกว่าคิวของเราเนี่ยแต่ละวันนี่คือแน่นมากเลยทีเดียวค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่พึ่งต่อดีกว่านะคะเมื่อกี้เราพูดคุยกับคุณหมอไปเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค
อ่ะเดี๋ยวเรามา
อันนี้ภาพก่อนทำนะ
ก่อนทำ จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ อย่างที่คุณหมอบอกนะคะว่าขออนุญาตนิดนึงนะคะนี่ว่าตรงบริเวณความตุยของถุงใต้ตาก็มีอยู่ประมาณหนึ่งแล้วก็ช่วงร่องเขาเรียกว่าตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ที่อยู่บริเวณเอ่อร่องใต้กระดูกอะก็คืออย่างของเคสที่พึ่งอะคือโหนกแก้มอะค่อนข้างที่จะตื้นอยู่แล้ว ก็คือมีการตัดถุงไขมันออกและเอาไขมันตรงนี้ค่ะ มาจัดเรียงเพิ่มเติมใหม่
อืม
นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้ครบสามเดือนแล้วเราให้ดูกัน
อืม
นี่ค่ะ
ต้องบอกว่าพามาดูบ้างเพราะว่าหลายคนบอกว่าเอ๊ะพาดูเคสที่แบบทำเสร็จแล้วหนึ่งเดือนอยากเห็นว่าสามเดือนแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพี่พึ่งสวัสดี
ปากกาก่อนนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ พี่พึ่งหนูขออนุญาตย้อนถามกลับไปอีกครั้งหนึ่งตอนก่อนทำอะค่ะพี่พึ่งมีปัญหาอะไรบ้างคะ
อือฮึ จะมีถุงใต้ตา แล้วก็จะ จะหย่อนคล้อยอะค่ะ ค่อนข้างเยอะนะคะ อันนี้คุณหมอทำให้ คุณหมอก็เก็บ แล้วก็เย็บ แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูย้อนวัยขึ้นค่ะ
อืมแล้วถือว่าณตอนนี้ผลลัพธ์สามเดือนเนี่ยพี่พึ่งประทับใจไหมอะคะ
ค่ะ ก็ ก็โอเคค่ะ ประทับใจค่ะ
อืม
ค่ะ ก็แฟนก็ชม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่าดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อน ๆ ก็ชมค่ะ
อืมก็ถือว่าได้รับ feedback ที่ดีแล้วตอนแรกเลยอะทำไมพี่พึ่งตัดสินใจเลือกทำที่นี่อะคะ
ค่ะ ก็ดูมาหลายที่นะคะ แต่ว่าเราก็เลือกที่มาตรฐานดี
ค่ะ
คุณหมอเก่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูจากผลงานในเว็บไซต์
อืม
ในเฟซบุ๊ก ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ที่นี่โอเคค่ะก็เลยตัดสินใจมาทำที่นี่ค่ะ
อืม ตัดสินใจนานไหมคะครั้งแรก
นานค่ะ <chuckles> นานค่ะ ศึกษาข้อมูลพอสมควรค่ะ
ถือว่า อืมแต่จะบอกว่าถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าหลายๆคนในที่เป็นเรื่องของบริเวณช่วงตาซึ่งต้องหาข้อมูลเยอะใช่สำคัญมากที่สำคัญคือต้องทำกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่สำคัญสถานพยาบาลเนี่ยต้องปลอดภัยนะคะ
อะฮะ อาใช่ค่ะค่อนข้างสำคัญ อะฮะ
แต่ค่ะจะบอกว่าขออนุญาตอยากให้ซูมเข้าไปดูรอยแผลเขาเรียกว่ารอยแผลนิดนึง
ขออนุญาตนะคะพี่พึ่ง
ได้
นะคะ จะอยู่บริเวณเขาเรียกว่าชิดขอบตาล่างเลยจะบอกว่าจริงๆคือแทบมองไม่เห็นเลยนะคะ
อือฮึ
คืออยู่ชิดมากและขนตายังอยู่ครบนะคะใช่ขนตาไม่มีหลุดไปไหนไม่ใช่ว่าเอ้ยทำเสร็จปุ๊บแล้วขนตาฉันหายไปเลยไม่มีนะคะขนตาอยู่ครบ
ถามพี่พึ่งดีกว่ามีแบบว่าหายไปเลยไหมคะขนตาเกลี้ยงเลยไหม
ไม่ ไม่มีค่ะ ยังอยู่ครบค่ะ
มีอยู่
ยังอยู่ครบ
อยู่ครบทุกเส้นปกตินะคะแล้วก็ให้ดูผลลัพธ์สามเดือนคือจะบอกว่าถือว่าเรื่องของใต้ตาเนี่ยตื้นขึ้นมากเลยนะคะแล้วก็
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ อือฮึ
ถุงที่ตอนแรกที่พี่เพิ่งบอกว่ากังวล
อะฮะใช่
ก็เรียบเนียนไปเลย
อา
คือนอกจากเคสของพี่พึ่งนะคะ
นะคะ
เป็นการทำหัตถการที่เรียกว่าตัดไขมันใต้ตาด้วย และมีการจัดเรียงไขมันใหม่
ค่ะ
ซึ่งไขมันก็คือตรงบริเวณถุงใต้ตานั่นแหละนะคะ เอามาปรับเดี๋ยวขออนุญาตนะคะขออนุญาตนิดหนึ่งตรงช่วงนี้ที่มี
อือฮึ
ไม่โดนนะคะทุกคน
ความตุยตรงนี้นะคะแล้วก็เราเอามาเติมตรงช่วงบริเวณร่องตรงนี้ที่เป็นร่องของกระดูกนะคะ
อือฮึ
ตรงช่วงบริเวณของโหนกแก้มนั่นเองที่คุณหมอบอกนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้ให้จากตรงนี้ที่เรียบลงไปแล้วตรงนี้ก็คือดูตื้นขึ้นมาเท่าๆกันนั่นเองนะคะ
อืม แล้วพอเราแก้ปัญหาตรงนี้ไปแล้วพี่พึ่งถือว่ามันใช้ชีวิตแต่งหน้าอะไรง่ายขึ้นไหมคะ
ก็ ก็แต่งง่าย ง่ายขึ้นน่ะค่ะ เมื่อก่อนก็ ก็จะต้องมีการแบบว่าโป๊ะตรงนี้เยอะหน่อยเพื่อ
ลงคอนซีลเลอร์
ค่ะ
ปกปิดใช่
ใช่ไหม
คอนซีลลงคอนซีลเลอร์ใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ อาใช่ค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วค่ะ
อืม
ก็ ค่ะ ปกปิดนิดหน่อยพอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกว่าหน้าตัวเองดูสดชื่นขึ้นนะ
ก็แต่งหน้าง่ายขึ้น ค่ะใช่ค่ะ
อืมสะดวกสบายมากขึ้นนั่นเองนะคะก็หลายๆคนที่กำลังหาข้อมูลอยู่นะคะก็ดูเคสพี่พึ่งเป็นตัวอย่างได้นะคะพามาดูเลยว่าสามเดือนแล้วจะเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์ก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ อือฮึ อือฮึ อืม
หน้าดูสดใสขึ้นไม่แน่ใจมีคนทักหรือเปล่าว่าแบบพี่พึ่งแบบดูแบบดูเด็กลงอะไรอย่างงี้
ก็มีบ้างค่ะ <chuckles> มีบ้าง
จริ ง
มีบ้าง
เพราะว่าเราดูรูปในก่อนทำตอนแรกแอดมินหารูปของพี่พึ่งว่าแบบก่อนทำเพราะมันนานแล้วว่าแบบชื่อคนไหน
อะฮะ อาใช่ๆหลายเดือนแล้วอะฮะ
แอดแอดมินหาไม่เจอนั่งทะเลาะกันเอ๊ะคนไหนนะ
<chuckles> อือฮึ
ใช่ค่ะ
อืม
ถ้าถือว่าการตัดสินใจครั้งเนี้ยคุ้มค่าไหมคะคุณ
ก็โอเคค่ะ คุ้มค่าค่ะ
อืม
ค่ะ คุ้ม เพราะว่าบางที่ทำก็มีถูกกว่านี้เนาะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเลือกที่คุณภาพดีกว่า
ค่ะ อืมถูกต้องเลย
ค่ะ เพราะว่าทำครั้งหนึ่งก็อยากทำครั้งเดียวจบ ไม่อยากทำบ่อย ๆ
ใช
ค่ะ เพราะว่าใช้เวลารักษาตัวค่ะ
่
อืมไม่ต้องแบบมาแก้ซ้ำแก้ซากแล้วเจ็บตัวหลายรอบเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะจะบอกว่าอันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของการทำศัลยกรรมก็ตามนะคะอยากให้ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนก็ตามนะคะอยากจะให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะคะเพราะว่า
ค่ะ
อืม
จริงๆแล้วอะในเรื่องของการที่บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำครั้งแรกทำถูกๆไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ทีหลังเป็นสิ่งที่ผิดนะคะใช่เพราะไม่ง่ายเลยเพราะว่าหนึ่งก็คือการแก้หนึ่งพูดตรงนะการแก้แพงกว่าด้วยสองคือการแก้ก็ยากกว่าด้วย
ไม่ง่ายค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ รักษาตัวด้วยค่ะ
ใช่ค่ะมันต้องพักฟื้นต้องอะไรอีกนานนะคะแล้วก็ในเรื่องของแพทย์อะบางทีถ้าสมมุติว่าเป็นงานแก้ที่เขาเรียกว่าอักเสบมากๆหรือว่ายาก
<chuckles> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
มากๆอย่างเงี้ยหมอบางท่านน่ะอาจจะไม่รับทำก็มีนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่อันนี้ก็คืออยากให้ตระหนักให้ดีๆนะคะเลือกให้ดีนะคะทั้งในเรื่องของแพทย์นะคะอยากให้เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเฉพาะด้านจริงๆนะคะแล้วก็สถานพยาบาลอยากให้ปลอดภัยด้วยนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าแพทย์แต่ละท่านเนี่ยต้องให้ข้อมูลที่ชัดเจนด้วยมีอะไรเราต้องสอบถามได้ไม่ใช่แบบมาเก็บปกปิดอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะอืม
อืมงั้นเดี๋ยวสุดท้ายหนูให้พี่พึ่งช่วยฝากหน่อยดีกว่าค่ะสำหรับคนที่อยากทำแบบพึ่งๆเลยแต่รู้สึกว่ายังลังเลยังกังวลพี่พึ่งแนะนำยังไงดีคะ
ค่ะ ก็ ก็เข้าใจนะคะว่าจะต้องเลือก จะต้องพิจารณานะคะ แต่ก็อยากให้มั่นใจที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าก็เลือกมาเยอะแล้วเหมือนกัน <chuckles> ทำแล้วก็โอเค
อืม
แล้วก็แฮปปีค่ะ
อืมพี่พึ่งบอกว่า
อืมคือว่าเลือกมาให้แล้ว
ใช่ฉันเลือกมาให้แล้วตัวฉันเองฉันก็เลือกแล้วเลือกอีกเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ตกลงปลงใจกับที่นี่นั่นเองนะคะแล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยก็ถือว่า
<chuckles> อะฮะค่ะ
happy ดีนะคะทุกคนก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่สนใจนะคะอยากทำแต่ว่า
อะฮะค่ะ
อันนี้คือทำไมที่ลองแบบ
ยังลังเลอยู่ก็
อะฮะ
ดูเคสพึ่งเป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยววัน
นี้
ค่ะ
นี้ไม่รบกวนเวลาพี่พึ่งแล้วจริงๆวันนี้พี่พึ่งแค่มาปรึกษาเอ่อไม่ใช่ปรึกษา มา follow up คุณหมอเฉยๆแต่ว่าเราขออนุญาตฉกเวลาส่วนตัวมาสัก
Follow up ใช่
ค่ะ
ครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราหลายๆเพราะหลายๆท่านอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่มีเคสที่แบบว่าทำเสร็จไปแล้วหลายๆเดือนหรอมีแล้วก็มีให้
มีค่ะ
อะฮะ
นะคะวันนี้ก็ขอบคุณคุณนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
อืม
เดี๋ยวเราขออนุญาตนะคะย้ายนะคะมาคุยในเรื่องของ ภาพก่อนทำเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อที่โปรโมชั่นกันเลยเห็นอย่างชัดเจนนะคะทุกคนว่าในเรื่องของร่องถุงไขมันใต้ตาเนี่ยเยอะมากนะคะเป็นร่องลึกอย่างชัดเจนเลยแล้วก็
พูดคุยกันนะ คุย ใช่ ใช่ค่ะก็คือมีความตุ๋ยตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ร่องตรงนี้ที่บอกว่าที่คุณหมอเรียกว่าร่องกระดูกก็คือจริงๆก็คือเป็นตรงกระดูกโหนกแก้มนั่นแหละ
ใช่ อืม คือเห็นได้ชัดเนอะว่ากระดูกมันทรุดลงมาเลย
ใช่นะคะซึ่งจริงๆอันเนี้ยจะบอกว่าไม่ใช่แค่บอกว่าเฮ้ยเรามีแค่ถุงใต้ตาตัดถุงใต้ตาออกไปจะเรียบเรียงใช่ไหมคุณหมอว่าถ้าอย่างนั้นไขมันตรงเนี้ยไม่เปล่าประโยชน์ค่ะ
อืม
เราเอามาจัดเรียงใหม่นะคะมาเติมตรงช่วงบริเวณนี้นะคะเพื่อจะให้เขาเรียกว่านอกจากที่ความเรียบตรงนี้เรียบออกไปแล้วนะตรงร่องตรงนี้ที่เป็นร่องอยู่เติมให้มันเต็มยิ่งขึ้น
อืมหายไปด้วยเขาถึงเรียกว่าอันนี้แหละเป็นแค่เขาเรียกว่าศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทางจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะแล้วนี่คือหลังทำทันทีนะคะจะบอกว่าแผลอยู่ตรงไหนหาไม่เจอตะกี้หาไม่เจออ่ะอันนี้มันมีแผลให้ดูตรงช่วงนี้เห็นไหมคะว่าอยู่ตรงนี่ชิดขอบขนตาล่างเลยนี่ขออนุญาตซูมอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ชิดขอบขนตาล่างเลยนะคะแล้วก็อันนี้มีไหมอยู่นะก็เลยยังจะมองเห็นอยู่นะคะซึ่งปัจจุบันก็คือแทบจะมองไม่เห็นแล้วนะคะขออนุญาตให้ดูนิดนึงว่านี่ทำไมถึงว่าเอ๊ะตัดถุงไขมันใต้ตาแล้วไขมันไปไหนทำไมถึงไม่มีตรงนี้มีแค่หนังส่วนกระเดี่ยวออกมาเพราะว่าเอาไปจัดเรียงใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าตรงนี้ก็จะ
อืม อืมไปอยู่บริเวณร่อง
เรียบเนียนมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะว่าหน้าสดใสดูเด็กขึ้นเลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ใครอยากทำแบบเดียวกันนี่มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะ อ่าศัลยกรรมผ่าตัดถุงไขมันใต้ตานะคะราคาปกติที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะคะวันนี้เริ่มต้นให้เหลือเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นใครสนใจนะคะทักมาได้ค่ะที่ Facebook Instagram นะคะ W Plastic Surgery ค่ะหรือว่า TikTok นะคะ W underscore Hospital ค่ะหรือว่าใครอยากหาข้อมูลหรือว่าดูไลฟ์สดใน YouTube นะตอนนี้เราก็ไลฟ์สดควบคู่กันไปด้วยนะคะสามารถ search ได้เลยนะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ W Plastic Surgery หรือว่าโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะหรือว่าใครอยากจะทักมาสอบถามข้อมูลแล้ว ไลน์ แอดก็มีนะคะพิมพ์แอดก่อนนะคะตามด้วย W Hospital นะคะหรือว่าใครสนใจนะคะที่จะโทรมาจองคิวแล้วบอกว่าอยากปรึกษาแล้วนะคะโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ call center นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ หก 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 นะคะโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะคะตั้งอยู่ที่เลียบทางด่วนรามอินทราค่ะประดิษฐ์มนูธรรม ยี่สิบห้า ค่ะเลยเซ็นทรัลอีสต์วิลล์มาแค่ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมาเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะที่จอดรถของโรงพยาบาลเราเนี่ยกว้างขวางนะคะย้ำสุดท้ายยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามเราในทุกๆช่องทางนะคะแน่นอนว่าทุกไลฟ์สดเนี่ยจะมีแจกโปรโมชั่นดีๆอย่างนี้เฉพาะไลฟ์สดเท่านั้นนะคะแอบกระซิบให้ฟังแล้วก็อาจจะมีเคสนะคะที่ปัญหาตรงกับคุณอยู่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะหรือว่าใครที่สนใจอยากจะดูรีวิวอื่นๆสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปอ่านนะคะแล้วก็จะสรรหาเคสนะคะที่คุณต้องการจะดูนะคะมาให้เลยนะคะตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ